เรือเที่ยวสุดท้ายเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับ ครับเอ่อขออนุญาตเริ่มเรื่องเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องเนี้ยครับมันต้องย้อนกลับไปก่อนเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วอะครับผมก็ทำงานอยู่ใจกลางกรุงเทพเนี่ยแหละครับ
อืม
โดยปกติอะการทำงานของผมอะมันจะเป็นการเวียนกะเวียนไปเวียนมาแต่วันนั้นน่ะอยู่ดีๆอะจริงๆอะผมต้องเลิกเร็วแต่ไปไปมาๆปุ๊บมันกลายเป็นว่าพอมันเป็นหน้าฝนน่ะแล้วพอฝนมันตกหนักใช่ไหมครับมันทำให้ผม สามารถที่จะออกไปจากที่ทำงานได้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวผมอะนั่งรอฝนหยุดดีกว่าแต่สุดท้ายอะพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆอะฝนมันก็ไม่ยอมหยุดสักทีจนผมต้องตัดสินใจว่าถ้าสมมติว่าผมไม่กลับตอนเนี้ยผมจะไม่ทันเรือเที่ยวสุดท้ายแล้วนะ
อืม
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปที่ท่าเรือแต่ตอนนั้นน่ะมันเลยเวลาที่เรือจะออกอะมาได้ประมาณห้านาทีแล้วผมก็ทำใจไปนิดนึงว่าเออเราอาจจะตกเรือแน่นอนเพราะว่าฝนมันก็ยังไม่หยุดตกสักทีแต่พอวิ่งไปถึงปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันเป็นแบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับที่เรือกำลังจะออกพอดีตอนนั้นนะผมไม่ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่อยู่ดีๆคือเรือมันออกไปนิดนึงแล้วนะครับแต่ผมมาโดดโดดเข้าไปในเรือเลย
ค่ะ โอ้โหวินาทีชีวิต
มันมันอันตรายมากใช่จริงๆมันอันตรายมากครับคืออย่าเลียนแบบ
อืมอืม
ตอนนั้นนะพอมันขึ้นไปถึงบนเรือได้แล้วอะครับมันก็ สถานการณ์อะมันค่อนข้างแปลกนิดนึงเพราะว่าผมอะอาจจะไม่เคยนั่งเรือเที่ยวสุดท้ายด้วยมันอาจจะเป็นเรื่องปกติที่ว่าคนในเรือเที่ยวนั้นนะมันมีไม่ถึงสิบคน
อืม
ตอนนั้นมันก็น่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งได้แล้วอะครับ แล้วผมอะด้วยความที่เป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ชอบนั่งใกล้ๆกับคนเยอะๆอะครับผมก็เลยเหมือนเดินจากหน้าเรือครับมานั่งอยู่ตรงท้ายเรือซึ่งท้ายเรือจะมีแค่ผมกับป้าคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม่ไกลครับถัดไปประมาณสี่เก้าอี้ได้
ค่ะ อืม
ครับ เรือเนี่ยก็เริ่มออกไปเรื่อยๆครับโดยบรรยากาศที่มันค่อนข้างเงียบสลับกับเสียงฝนแล้วก็เสียงเครื่องเรือ เรือมันก็ไปผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับตอนนั้นน่ะก็นั่งมองซ้ายมองขวาดูวิวไปเรื่อยๆอะครับแต่มันก็ไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่เพราะว่ารอบข้างมันก็เริ่มมืดละ จนผ่านไปได้ประมาณเอ่อท่าเรือประมาณท่าเรือที่แปดครับจากที่ผมขึ้น ผมมาก็เห็นแล้วว่าไอ้ท่าเรือเนี้ยมันมีคนยืนอยู่ประมาณสี่ห้าคนก็จะเป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละครับที่เหมือนรอขึ้นเรืออยู่แต่ฝนก็ยังตกอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะตกแรงด้วยครับ พอเรือมันใกล้จะเทียบท่าสิ่งที่ผมสังเกตอะก็คือ ในกลุ่มของคนที่ยืนรอเรืออยู่อะมีเป็นนักศึกษาผู้หญิงนะครับในชุดนักศึกษาเลยเสื้อขาวกระโปรงดำไม่ใส่รองเท้ายืนเท้าเปล่าแล้วก็ตัวเปียกอยู่ข้างหลังคนที่กำลังยืนรอเรืออยู่อะครับ
อืม อืม
ตอนนั้นผมก็ ผมก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงว่าน้องเขาอะตัวค่อนข้างเปียกแต่พอมันเปียกก็คือมันเป็นไปได้ว่าฝนมันตกหนักน้องเขาอาจจะวิ่งผ่าฝนมาแต่ไอ้สิ่งที่เราโฟกัสอะก็คือน้องเขาไม่ใส่รองเท้าแล้วตัวค่อนข้างเปียกมากกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นประมาณสามสี่คนครับแล้วพอเรือมาครับมันเหมือนคนบนนั้นน่ะเขาเหมือนตั้งใจที่จะแบบว่าทยอยกันลงเรือมาเรื่อยๆ
อืม
แต่น้องนักศึกษาคนนี้เขาไม่ลงเขายืนอยู่เฉยๆครับแล้วก็เหมือนหันหน้ามามองผมที่กำลังมองเขาอยู่พอสายตามันประจันกับสายตามันเหมือนอยู่ดีๆเรารู้สึกเย็นวาบขึ้นมาข้างหลังอะเพราะว่าเขาอะมองหน้าผมค่อนข้างนิ่งมากไม่กระพริบตาแล้วผิวอะค่อนข้างซีดกับผมอะครับที่มันเหมือนมีน้ำอะหยดลงพื้นตลอดเวลาคนน่ะก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่น้องคนเนี้ยก็ยังยืนนิ่งแล้วก็มองหน้าผมอยู่อย่างนั้นนะครับไม่พูดเลยเลยจนสุดท้ายอะครับเหมือนเรือก็ค่อยๆออกมาพอเรือห่างออกมาเรื่อยๆอะครับผมก็รู้สึกว่าเออผมไปทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมเขามองหน้าผมแบบนิ่งขนาดเนี้ย
อืม
แต่พอผมตัดสินใจหันหลังกลับไปอะครับก็ยังเจอน้องนักศึกษาคนนี้เขาหันหน้ามามองผมอะที่มองเขาอยู่แล้วก็ยังมองนิ่งๆอยู่แบบนั้นนะครับแต่ไอ้ในขณะที่พอมองนิ่งๆอ่ะเขาอะค่อยๆย่อตัวลงกับพื้นจนเข่าอะครับวางลงไปบนโป๊ะเรือแล้วเขาอะก็เอามืออะไปวางไว้บนโป๊ะเรือแล้วก็ค่อยๆคลานนะครับคลานแบบว่าออกมาจากหลังคามาเปียกฝนอยู่ข้างนอกแล้วก็คลาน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 มาในขณะที่ตาก็ยังมองผมอยู่จนมาถึงตรงบริเวณขอบบันไดอะครับเหมือนเขาก็มองผมนิดนึงแล้วเขาก็ทิ้งตัวตู้มลงไปในคลองเลยมันแบบมันเป็นเสียงน้ำแบบตู้มแล้วน้ำมันก็กระเพื่อมกระจายโดยที่คนที่อยู่บนเรือครับแล้วก็คนที่อยู่บนโป๊ะอะเป็นล็อตใหม่ที่กำลังมารอเรือเที่ยวถัดไปอะทุกคนคือนิ่งมากเหมือนไม่มีใครแบบเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า
อืม อุ้ย อืม อืม
แล้วพอน้ำมันกระเพื่อมเสร็จปุ๊บเรือมันก็กระเพื่อมใช่ไหมครับแต่คนบนเรือ
ค่ะ
บางคนก็ยังใส่หูฟังบางคนก็นั่งหลับบางคนก็แบบเฉยๆมองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยครับตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าผมเห็นคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าผมควรที่จะบอกกับคนบนเรือไหมว่าแบบมันมีคนตั้งใจกระโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่พอรอบๆข้างอ่ะมันไม่มีใครแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน
อืม ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ไม่มีใครสนใจเราแม้แต่คนที่อยู่บนโป๊ะอะครับที่ผู้หญิงคนนี้เขาตุ้มลงมา
อืม
คนบนโป๊ะก็ยังเฉยๆอะครับเหมือนยืนกลางร่มยืนทำอะไรของเขาไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายอะผมก็เลือกที่จะแบบไม่พูดดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะคิดว่า ผมน่าจะเจออะไรแปลกๆละ
อืม
ก็เลยแบบ
ปกติเป็นคนเจออะไรแปลกๆอยู่แล้วหรือเปล่า
เจอแปลกๆอยู่แล้วครับตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันครับ
อ๋อ อ่ะครับครับ
ครับแล้วก็พอเรือมันก็วิ่งไปเรื่อยๆผมก็เริ่มปล่อยใจแล้วก็ลืมๆไปกับไอ้ที่เราเห็นมาเมื่อกี้เนี้ยครับ
อืมอืม
แต่พอมันผ่านไปได้สักประมาณสามสี่ท่าเรือ มันก็เหมือนแบบฝนน่ะมันก็ตกแรงขึ้นกว่าเดิมแล้วมันทำให้เรือแล่นได้ช้าลงกว่าเดิม
ค่ะ
ผมมาก็ได้ยินเสียงแบบจ๋อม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 อยู่ข้างเรือตอนนั้นน่ะเราอ่ะคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบ เสียงน้ำที่กระแทกกับกาบเรือหรืออะไรก็ได้เพราะตอนนั้นเรายังไม่เห็นคือเรือเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมีเป็นเหมือนผ้าใบอะครับในการดึงขึ้นเพื่อปิดไม่ให้น้ำกระเด็นใส่คนในเรือหรือไม่ให้ฝนนะครับมันสาดใส่คนในเรือ ตอนนั้นมันก็ยังดังอยู่เงี้ยต้อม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 แล้วก็ชัดขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายอะครับพอมันไปใกล้ท่าเรือหนึ่งที่มันมีคนรอแล้วพอผ้าใบเนี้ยมันถูกลูดลงอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะก็คือ ผมอะมองไปตรงกาบเรือครับในฝั่งที่ตัวเองนั่งติดเลยอะ
อืม
มันมีเป็นมือสีขาวๆอะ เอื้อมขึ้นมาจากน้ำอะแล้วก็จับกับกาบเรือเอาไว้ครับ
อืม
อืม
เป็นมือที่แบบขาวซีดแบบไร้เลือดเลย จับเอาไว้อย่างนั้นนะครับแล้วก็เอาเล็บจิก
อืม
ในขณะที่เรือก็ยังแล่นอยู่ตอนนั้นคือมันรู้สึกว่ามันวาบขึ้นมาบนสันหลังแล้วมันมั่นใจแน่นอนว่ามันไม่มีใครที่สามารถแบบอยู่ดีๆโผล่ขึ้นมาแล้วมาเกาะเอาไว้อย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบอยู่ดีๆเหมือนเราโดนฟีดอะครับเหมือนตาเราอะมันต้องจ้องอยู่กับไอ้ภาพเนี้ยตรงหน้า จนสุดท้ายอะมือเนี้ยก็ค่อยๆเริ่มขยับแล้วก็เอาเล็บอะจิกขึ้นมาใกล้เรามากขึ้น
อืม อืม
ตอนนั้นคือผมอะตกใจแล้วแล้วก็หันไปมองหน้าป้าที่เขานั่งถัดไปอะครับเหมือนป้าเขาก็เริ่มสังเกตว่าผมมามองหาเขาบ่อยๆ เขาก็หันหน้ามามองแล้วก็ทำหน้าแบบเหมือนเราเป็นอะไรหรือเปล่า ผมก็ไม่กล้าตะโกนก็เหมือนแบบมองหน้าป้าสลับกับมองข้างๆเหมือนส่งซิกให้ป้าเขาดูว่า เออเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างอะอยู่ข้างๆเรานะ
ค่ะ
แต่เหมือนป้าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็มองว่าเออเราแบบประหลาดหรือเปล่าแล้วเขาก็หันหน้าไปโฟกัสอย่างอื่น แล้วพอไอ้จังหวะที่ ผมอะครับเลิกโฟกัสกับป้าแล้วป้าเลิกโฟกัสกับผมอะมันมีเสียงดังสู้อะเหมือนเวลาเราแบบใส่ผ้าหนักๆไว้ในกะละมังซักผ้าครับแล้วดึงขึ้นเร็วๆอะ
อืม
แค่นั้นนะครับมันรู้สึกเหมือนน้ำอะมันสาดโดนเข้ามาทางเสื้อข้างหลังนะครับจนมันเปียกผมอะก็หันไปมองตามสัญชาตญาณแต่พอหันไปมองปุ๊บมันกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้เขาขึ้นมานั่งคุกเข่าอยู่บนกาบเรือซึ่งติดกับผมเลยความห่างคือแค่คืบเดียว
อืม
อืม
แล้วก้มครับแล้วก้มหน้าลงมามองหน้าผมอะครับมันใกล้มากคือหน้าเขากับหน้าผมอะห่างกันแค่ประมาณสามข้อนิ้ว
อืม อื
อื
ม
ครับตอนนั้นอ่ะมันรู้สึกว่าผมเขาอะเขาที่มันเปียกอะมันมาคอเคลียร์ตรงแก้มอะแล้วหน้ามันใกล้มากจนเราอะมองเห็นหน้าเขาไม่ชัดแต่เห็นชัดๆเลยก็คือตาที่มันจ้องกับตาเราอะครับ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนตาที่แบบตาของปลาในตลาดที่มันตายมานานแล้วอะครับเป็นตาขุ่นๆเหลืองๆอย่างเงี้ย
อ่
อืม
อืมแล้วก็ต้องประสานมาอย่างนั้นเลยแล้วความรู้สึกก็คือเหมือนมือเขาอะครับค่อยๆมาจับที่แขนเราแล้วก็บีบแรงมากขึ้น
า
แล้วก็ค่อยๆเอาหน้ามาแนบกับแก้มเราอะ ไอ้สัมผัสที่มันแนบกับแก้มอะมันเหมือนเนื้อแช่ฟรีซเย็นๆนะครับที่มาแบบแตะกับแก้มเราแล้วก็เป็น
อืม
อืม
เสียงอู้อี้อู้อี้อะครับว่า อยู่ตรงนี้ เบาๆเลยอะครับ
อืม
ครับพูดวนๆอยู่อย่างนั้นว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้
มี มีกลิ่นไหม
จนพอ ไม่มีครับตอนนั้นรู้สึกแค่ว่าแบบมันเปียกแล้วมันเย็นมากแล้วตอนนั้นก็คือเราอะ
ไม่มีอะ อืม
แบบ ไม่รู้ดิมันมันกลัวจนถึงขีดสุดแล้วอะครับจนไม่กล้ามองภาพตรงหน้าก็เลยหลับตาแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเลยเพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันประชิดตัวแล้วอะครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นน่ะคิดแค่ว่าถ้าสมมติว่าเขาหยุดอะ ผมจะทำบุญให้นะแล้วสุดท้ายอะครับมันก็เป็นความรู้สึกที่ว่า มันไม่เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นอีกเลยมันรู้สึกว่าไอ้แขนที่มันโดนบีบอะแรงบีบที่มันแน่นขึ้นอะมันค่อยๆคลายออก แล้วพอลืมตาขึ้นมามันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นแล้วอะครับมันเหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นเหลือแค่เป็นแบบว่าคราบน้ำที่มันเปื้อนโคลนนะครับเปียกอยู่ตรงไอ้กาบเรือฝั่งที่เขาอะขึ้นมานั่ง
อืม
แล้วก็เป็นแบบว่าที่แขนเสื้อครับก็เป็นรอยแบบรอยบีบที่เหมือนแบบมือเลอะโคลนอะติดเสื้อแล้วก็
อืม
มีเป็นแบบน้ำดำๆอะครับหยดลงตามหน้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะคือมันแปลกมาก เพราะว่าพอผมมาหันไปมองหน้าป้าอีกป้าเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเออผมอะแปลกๆแล้วเขาอะก็เดินเข้ามานั่งอยู่ข้างๆแล้วเขาก็บอกว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่กล้าบอกเขาว่าเมื่อกี้ผมเจออะไร แต่สุดท้ายอะครับป้าเขาก็บอกว่าเราไปทำอะไรมาทำไมแบบว่าน้ำกับโคลนมันเปื้อนตัวเต็มไปหมดเลยผมก็
อืม
ไม่รู้จะบอกยังไงดีตอนนั้นคือมันก็ feel feel ช็อกด้วยอะครับ ผมก็เลยแบบ บอกกับเขาแค่ว่าเออผมน่าจะนั่งหลับแล้วน้ำจากในคลองเนี้ยมันน่าจะสาดผมก็เลยแบบว่าตกใจตื่นขึ้นมาไม่มีอะไรครับ
อืม
อืม
ป้าเขาก็แบบว่าอืมอืมเดี๋ยวลงท่าข้างหน้าแล้วก็ไปแวะล้างตัวได้นะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายอะผมก็ไปแวะล้างตัวแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่ แต่มันยังไม่ได้จบแค่เนี้ยครับมันเหมือนหลังจากนั้นอะผมอะต้องต่อรถกลับบ้านอีกและไอ้จังหวะที่ต่อรถกลับบ้านอะ ทุกครั้งอะครับที่รถโดยสารน่ะมันวิ่งไปเรื่อยๆตามทางปกติอะมันจะไม่มีอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่อะที่รถโดยสารน่ะวิ่งผ่านสะพานที่เป็นสะพานข้ามคลองอะ
ค่ะ
จะเจอน้องคนเนี้ย เขายืนอยู่ทุกๆสะพานที่รถคันนี้ผ่านครับ
อืม
คนเดิมเลยเหรอ
ใน ใช่ครับในสภาพเดิมก็คือใส่ชุดนักศึกษาตัวเปียกแล้วก็ผมลู่ลงมาแล้วก็มองหน้าผมนิ่งๆเหมือนเดิม คือรถอะผมจำได้ว่ามันต้องผ่านประมาณสี่สะพานเจอน้องคนเนี้ยยืนอยู่ทั้งสี่สะพานเลย
อืม โอ้โหื
อ ม
ครับ จนผมอะรู้สึกว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบ มันเชื่อมโยงกับเราแล้วแหละแต่ก็นึกไม่ออกว่าทำไมผมต้องเจอกับน้องคนนี้แล้วน้องคนนี้เขาต้องตามผม แล้วสุดท้ายอ่ะมันก็หาคำตอบอะไรไม่ได้อะครับจนผ่านไปประมาณ สามวันหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีโอกาสที่จะต้องกลับไปทำงานโดยใช้เรือโดยสารเหมือนเดิมครับแต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงเช้ามากน่าจะเป็นเรือเที่ยวแรกเลย ผมอะก็รู้สึกว่าเออเนี่ย ถ้าสมมติมันไปถึงท่าเรือนั้นน่ะผมจะเจอไหมนะตอนนั้นก็นั่งคิดวนๆๆๆอยู่ในหัวแต่ก็เออไม่เป็นไรหรอกคนมันเยอะเพราะว่าตอนนั้นมันเช้าอยู่ จนเรือครับมันแล่นเข้าไปอ่ะใกล้ๆจะถึงท่าเรือเนี้ยสุดท้ายอะครับผมอะก็เจอน้องนักศึกษาคนน่ะเขายืนอยู่ที่เดิมที่ผมเคยเห็น แต่เป็นตอนเช้าครับในสภาพที่ตัวเปียกเหมือนเดิม
อืม
อืม
แต่ความใหม่ของที่เจอรอบเนี้ยครับคือเขายืนอยู่ใน
ค่ะ
จำนวนคนที่มันมากๆเลยอะครับบนโป๊ะเรือและไอ้จำนวนคนที่มากนั้นนะมันมากเกินกว่าที่ เอ่อเวลาปกติอ่ะคนจะมารอเรือในเวลา peak time เพราะว่าไอ้ขอบขอบตรงโป๊ะอ่ะมันก็มีคนเกาะดูฝั่งตรงข้ามมันก็มีคนเกาะดูแล้วอยู่ดีๆไอ้เรือที่ผมนั่งอยู่อ่ะคนก็ค่อยๆลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็ชะเง้อดูกัน ผมก็ เลิกโฟกัสกับน้องคนนี้แหละเพราะว่าอยากรู้ว่าเขาอ่ะชะเง้อดูอะไรกัน
อืม
สุดท้ายพอเรือ ใกล้ๆจะเข้าไปใกล้ท่าก็ได้ยินเสียงนะครับว่าเออแบบจอดท่าเนี่ยไม่ได้ต้องไปท่าอื่นเลย เรือเขาก็เลยเหมือนตีออกไอ้จังหวะที่เรือกำลังตีออกอะครับมัน มันก็ผ่านไอ้ตรงจุดที่เขากำลังมุงอะมันกลายเป็นว่ามันมีกู้ภัยอะครับกำลังดึงผู้หญิงที่ใส่ชุดนักศึกษาขึ้นมาจากใต้โป๊ะเรือ
อืม
แล้วลักษณะก็คือเป็นน้องคนที่ยืนมองตัวเองอะครับอยู่บนโป๊ะเรืออยู่
อืม
ครับคือใส่ชุดเดียวกันใส่เท้าเปล่าเหมือนกันนะครับเราไว้
อืม
อืม
ผมปะบ่าเหมือนกันทำผมสีประมาณน้ำตาลน้ำตาลเหมือนกัน ครับตอนนั้นนะผมมาขนลุกไปหมดเลยมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหรือว่าแบบเขาเป็นคนนี้หรือเปล่าแล้วไอ้คำที่ว่าตรงนี้ตรงนี้อ่ะเขาน่าจะพยายามบอกผมหรือเปล่าที่ว่า เนี่ยร่างเขาอ่ะอยู่แถวแถวนี้นะเหมือนช่วยบอกคนอื่นหน่อย
อืม
อืมขอให้ช่วย
อันนี้อันนี้คือใช่อันนี้คือสิ่งที่ผมเดานะครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมก็ยังหาคำตอบอะไรไม่ได้จากเรื่องเนี้ย แล้วพอเขาดึงขึ้นมาเสร็จอะ
อืม
ผมมาก็ไม่กล้าดูแล้วหลังจากนั้นเพราะว่าเรือมันก็เริ่มออกมาไกลแต่พอหันไปมองอ่ะมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือน้องนักศึกษาคนเนี้ยที่เขายืนนิ่งๆอยู่บนโป๊ะแล้วมองตัวเองอ่ะ เขาก็เดินมาจนถึงขอบโป๊ะแล้วเขาก็โดดตูมลงไปในน้ำแล้วก็ค่อยๆจมหายไปต่อหน้าผม
โอ้
อืม
ตอนนั้นน่ะมันรู้สึกว่าแบบ เออผมอะไม่อยากจะผ่านท่าเรือนี้แหละแล้วก็ไม่รู้ความหมายของการที่ว่าเขาอ่ะจะต้องมาโดดน้ำมาให้ผมเห็นแบบเนี้ยทั้งสองครั้ง
อืม
ครับจนเวลามันผ่านไปได้ประมาณสองสามวันน่ะมันก็มีข่าวที่ออกมาว่า เป็นน้องนักศึกษาคนหนึ่งที่อยู่ในละแวกนั้นนะครับ
ค่ะ
เหมือนทะเลาะกับแฟน
อืม
แล้วแฟนเขาอ่ะก็เหมือนพลั้งมือที่แบบทำให้น้องคนเนี้ยเสียชีวิตแล้วแฟนเขาอะกลัวก็เลยเอาร่างน้องอะครับเหมือนมาโยนทิ้งในคลองเนี่ยแล้วร่างเขาอะก็จมอยู่ใต้โป๊ะโดยที่แบบไม่มีใครรู้
อืม
อ
ครับ
ืม แต่เขาก็ปรากฏให้เราเห็น
แล้วทุกๆครับ ใช่ ไม่มีจุดเชื่อมโยงอะไรเลยนะครับ
อืม
แสดงว่าคุณก็เป็นคน เห็นผีคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดมานานยังคะคุณทันเดอร์
ประมาณห้าห้าปีประมาณเนะครับห้าปีหกปีครับ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X